สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ เราจะมาเปิดไพ่นะคะ ดูดวงความรักสถานการณ์ความรักของสิงห์นะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ใครที่เช็คลัคนาแล้วอยู่สิงห์ดูได้เลย ใครที่ไม่รู้ลัคนาไม่ทราบลัคนาก็ดูได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ใครที่มีดาวศุกร์ดาวจันทร์สถิตอยู่ในลัคนาสิงห์ เอ่อ ราศีสิงห์นะ ก็ดูได้นะคะ เพราะเป็นดวงดาวแห่งความรักนะ ดาวศุกร์ดาวจันทร์ก็ใช้ได้เช่นกันนะคะ ใครที่ทราบลัคนาทั้งลัคนาทั้งราศีก็ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะคะ ควบคู่กันนะ ให้ไพ่ Key of Love นะคะ เป็นไกด์ไลน์บอกสามข้อความนะคะของสิงห์นะคะ เดือนกุมภาจะเป็นยังไงเอ่ย กุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ด ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ชาวสิงห์เป็นยังไงกัน โอ้ บ้านทรายทองค่ะ ชาวราศีสิงห์คะ ไม่แน่ใจนะว่าคุณกำลังคบอยู่กับคนที่ไม่เป็นลูกคนเดียวก็เป็นลูกคนเล็กหรือเปล่านะคะ หรืออาจจะเป็นตัวคุณนะ ทีนี้นะในบ้านนะคะ คุณแม่เป็นใหญ่นะคะ ห่วงลูกค่ะ อาจจะมีปัญหาทางเรื่อง อืม คุณแม่ไม่ชอบแฟนหรือเปล่านะคะ แต่จริงๆแล้ว ความแตกต่างก็สามารถผ่านพ้นไปได้ ทีนี้ไพ่เนี้ยจะบอกว่าพวกคุณน่ะจะต่อสู้เพื่อให้ที่บ้านยอมรับ เพื่อให้คนที่ไม่เห็นด้วยค่ะ ยอมรับในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ คุณจะกลับมาสู้ไปด้วยกันนะคะ หรืออาจจะมีความแตกต่างกันทั้งฐานะ หรือเชื้อชาติ เป็นวัฒนธรรมอะไรแบบนี้ค่ะ คุณและคนรักนะคะ มีความแตกต่างกันนะคะ โอ้โยโย อ่ะ แล้วยังไงต่อเอ่ย อีกสองใบ ชาวสิงห์ กุมภาพันธ์ ชุด รักโลเลค่ะ อืม ที่ผ่านมานะคะ คนในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเป็นคนที่ไม่ชัดเจนนะคะ ไม่ให้สถานะนะคะ เลือกไม่ได้ รักโลเลนะ อาจจะเป็นแฟนเยอะไม่เปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม หรืออาจจะเป็นตัวสิงห์เองก็ได้เนาะ ก็คือพลังงานอ่านสลับกันได้นะคะ อันนี้เปิดเป็นภาพรวม และช่วงเยียวยาหัวใจ เหมือนกับคุณได้เปลี่ยนแปลงตัวเองนะ หรือคนรักของคุณนะคะ เปลี่ยนจากคนที่เป็นคนโลเลเจ้าชู้นะคะ กลับมาเป็นคนที่ดีขึ้น เรามองว่าอย่างนี้เลยนะคะ เขาเหมือนเขาเกิดการ เหมือนเขาเกิดการตระหนักรู้ว่าเนี่ยมันเป็นไพ่เหมือนเขาฟังหัวใจตัวเองอะนะคะ หูฟัง ฟังเข้าไปนะ ฟังเข้าไปรักใครนะคะ <laughs> <coughs> โอเคค่ะ ชาวสิงห์ เดี๋ยวขอให้สิงห์อีกใบหนึ่งแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันยังดูกระจายกระจายนิดนึง ขอให้ให้สิงห์อีกใบหนึ่งนะคะ โอ้โห อันนี้พลิกออกมา โอ้ สองใบเลยเหรอ พลิกออกมาเองเลยค่ะ โอเค มีคำว่าสับสนแล้วก็หลงเกิดขึ้นนะคะ หากคุณกำลังสับสนในตัวเองนะคะ ทำอะไรไม่มีเหตุผล หรือคนคนนั้นของคุณนะคะ เป็นคนที่ชอบทำอะไรไม่มีเหตุผลนะ ขัดกับความต้องการจริงๆนะ อาจจะเป็นคนปากอย่างใจอย่าง พูดอีกอย่างทำอีกอย่างนึงนะคะ เป็นคนมีอีโก้สูงๆ ต้องการอีกอย่างนึงก็ไม่ยอมบอกว่าต้องการนะคะ เอาใจยากนะ พูดไม่รู้เรื่องนะบางทีนะคะ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าพูดไม่รู้เรื่องแบบงอแงอย่างนั้นนะ หมายถึงว่าบางทีก็อาจจะสื่อสารคนละภาษาหรือเปล่านะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นอะไรที่ทัศนคติไม่ตรงกันอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็หลง อืม เอ่อ เป็นอะไรที่หลงแสงสีอาจจะชอบเที่ยวกลางคืนนะคะ แล้วก็ อืม ถ้าเป็น ผู้หญิงก็อาจจะชอบแต่งตัว ชอบเซ็กซี่ แต่งตัวเซ็กซี่ เที่ยวกลางคืนอะไรอย่างนี้นะคะ หรือถ้าเป็นผู้ชายก็ อืม ถ้าผู้หญิงหรือผู้ชายก็อาจจะชอบเที่ยวกลางคืน เนาะ ไปชอบผู้หญิงเซ็กซี่ ชอบคนแบบมายั่วๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นคนที่หลงแบบหลง อาจจะกำลังหลงอยู่กับแสงสี หลงผิดอะไรสักอย่างนึงนะคะ อืม มา ขอความสัมพันธ์ของสิงห์นะคะ เดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ชาวสิงห์คะ ความสัมพันธ์ความรักเป็นยังไงบ้างคะ Tower ค่ะ จบแบบกระทันหัน ปุบปับไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเปลี่ยนแปลงไป โดยที่คุณก็ยังไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นนะ what happened นะคะ ชาวสิงห์เกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์คะ Tower จบกันไปแบบ โพะหักโพะแตกโพะเลยเหรอคะ ความสัมพันธ์ที่คุณพยายามมาตลอดนะคะ ความสัมพันธ์ที่คุณคอย รดน้ำพรวนดินนะคะ ตั้งแต่เป็นต้นกล้ายันโตขึ้นเป็น อะไรเอ่ย <laughs> เป็นต้นไม้นะคะ เป็นอะไรที่มันพังลงไปด้วยการที่มีการ ทำอะไรลับหลังกัน นะคะ เป็น อะไรที่ปกปิดซ่อนไว้ไม่พูดความจริงนะคะ เจ็ดกับเจ็ดเนาะ เลขเจ็ดมาคู่กันเลย นะคะ อืม โอ้ ไพ่วิกตอรี่ขึ้น คนทางไกลได้ด้วยนะคะ หรือว่าคุณอาจจะกำลังรอการสื่อสารและการติดต่อ อะไรอยู่ดีมาเป็นหกเลย คุณอาจจะกำลังซุ่ม ทำงานนี่ สิ่งที่แอบไว้อาจจะเป็นการเก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวเพื่อที่จะ ได้รับชัยชนะ อ่าเป็นไปได้นะคะ แล้วใบต่อไปล่ะ นั่นไง คุณอยากจะติดต่อสื่อสารกับใครคนหนึ่งนะคะ คนในความสัมพันธ์ของคุณเป็นคนไกลแน่นอน เพราะอะไรรู้ไหม ไม่มีไพ่คู่เลย แล้วก็เป็นไพ่แห่งการรอคอยนะคะ ไพ่แห่งการดูแล ไพ่แห่งการแบบว่า ปกปิดปิดบังซ่อนเร้นนะคะ แล้วก็ไพ่นี้ แล้วไม้เท้าไพ่การสื่อสาร คุณสื่อสารกันผ่านโลกโซเชียลด้วยเป็นส่วนใหญ่ นะคะ เป็นคนไกล ตอนนี้อาจจะไม่ได้เจอกันหรือว่า เอ่อ จากประเด็นแรกคือคุณอาจจะ เลิกกันกระทันหัน แล้วคุณก็มา เหมือนเก็บตัวซ่อนตัวเองเลยจากโลก ที่แบบแห่งความเป็นจริง เพื่อไปเนี่ยสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ ให้ได้รับชัยชนะ และ คุณก็เหมือนคุณพร้อมแล้วอ่ะ คุณอยากติดต่อ อยากติดต่อ อยากจะเหมือนมีการอยากจะเดินทาง เป็นความคิดที่จะอยากจะสื่อสาร อยากจะพูดอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ อืม คุณยังคิดถึง ใครคนหนึ่งอยู่นะ ที่จบกันไปแล้วนะคะ หรือมีคนคนนั้นน่ะเขาคิดถึงคุณนะคะ สถานการณ์ก็คือ เอ่อ คุณคิดถึงคนที่คุณเดินจากเขามา คนที่คุณ พายเรือออกมาจากความสัมพันธ์นะคะ มีพลังงานของเลขเจ็ดคู่นะ เจ็ดเจ็ดหกหกนะคะ เลขแปดมีวันเสาร์วันศุกร์นะคะ แล้วก็พุธกลางคืน อืม ทีนี้ อ่า แล้วก็เป็นเดือนได้ด้วยนะ เดือนมิถุนายนนะคะ มิถุนากรกฎาสิงหา นะคะ เอ่อ คุณคิดถึงคนที่คุณเดินจากมา คุณคิดถึงคนที่อยู่ไกลห่างจากคุณ คุณนึกถึงคนที่ ขยันทำงาน คนเก่ง คนมีเสน่ห์ ไพ่หกถ้วยค่ะ เลขหกขึ้นสามนะคะ หกหกหกนะคะ คลิปนี้ โอเค คุณต้องการกลับไปหาเธอ คุณต้องการ มีชัยชนะ เอาชัยชนะไปฝากเธอ คุณอยากบอกข่าวดีกับเธอ ว่าสิ่งที่คุณปิดบังซ่อนไว้ ที่คุณเงียบหายไป ที่คุณจบกับเธอกระทันหัน หรือไม่ได้พูดไม่ได้คุย ติดต่อกับเธอ คุณไปสร้างเนื้อสร้างตัว คุณทำงานอย่างหนักเพื่อให้ได้ชัยชนะมา และอยากกลับมาหาเธอคนนี้ คุณจะติดต่อสื่อสารเธอไป หรือมีคนอยากติดต่อสื่อสารคุณมา อ่านเป็นกลับกันได้นะ แต่เราขออ่านเป็นตัวตนของคุณก็แล้วกันนะคะ ทีนี้นะ <coughs> ทีเนี้ย ไพ่มันขึ้นนะ เป็นคิง สองคิง คนละพลังงานกันนะคะ มีพลังงานของชาวธาตุน้ำและชาวธาตุไฟ นะคะ อ่า พลังงานแห่งการวนกลับค่ะ ไพ่ Abundance สามถ้วยชนกันไปเลย สามคน <laughs> ขออภัยค่ะ ทีนี้เราว่านะคะ คนที่คุณเดินจากเขามาเนี่ยนะคะ เป็นคนไกลนะเนี่ยหกดาบด้วยเนาะ หกดาบหกถ้วย หกไม้เท้า คุณกำลังทำเพื่อใครอยู่สักคนหนึ่งหรือเปล่าคะ หรืออาจจะมีคนที่เขากำลังทำเพื่อคุณต่อสู้เพื่อคุณอยู่ สองคน เอางี้นะ หากคุณเป็น ผู้หญิงเข้ามาดูนะคะ มีคนที่เขากำลังทำเพื่อคุณอยู่ค่ะ นะ สองคนเป็นคนไกลจากคุณ เขากำลังพยายามที่จะเอาชนะใจคุณ คนหนึ่งธาตุน้ำ คนหนึ่งธาตุไฟนะคะ อยากจะกลับมา พาคุณไปดินเนอร์เฉลิมฉลองนะ เป็นการขอคืนดี หากคุณเป็นผู้ชายเข้ามาดูนะคะ ชาวสิงห์ คนคนนั้นของคุณน่ะ คนที่คุณอยู่ดีก็เลิกคุยกันไปกระทันหัน คนที่อยู่ดีก็เลิกติดต่อหรือเลิกลากันไปแบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะ อาจจะมีเรื่องที่คุณไปปกปิดอะไรเธอ หรือคุณคิดว่าเธอปกปิดอะไรคุณ แต่จริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรเลยนอกจากเรื่องงานกับเรื่องเงินนะคะ ที่มีปัญหาอยู่ คุณอยากติดต่อสื่อสารกับเธอไป คนที่คุณเดินออกจากเธอไปนะคะ เนี่ยทั้งคู่เลยนะ มันมีพลังงานสองพลังงานนะคะ เหมือนตอนเนี้ย มีคนพร้อมจะมาท้าชิงกับคุณน่ะนะ บอกเลย <coughs> คุณมีคู่แข่งนะ นะคะ แล้วก็เป็นคนที่อยากจะกลับเข้ามาในชีวิตเธอเช่นเดียวกัน เป็นคนที่ได้รับชัยชนะมาเหมือนกัน เป็นคนที่เป็นคิงเดียวกัน เป็นพูดง่ายว่า ไม่ด้อยไปกว่ากันนะคะ นะคะ สมศักดิ์ศรีนะ น้ำกับไฟ นะคะ น้ำกับไฟนะคะ อืม แล้วมีความปรารถนาเดียวกันเลยคืออยากไปดินเนอร์เฉลิมฉลอง อยากวนกลับ พลังงานหกสามดาวศุกร์ดาวอังคารนะ ชนกันไปเลยนะคะ อืม ไพ่ใต้สำรับ นี่ไงเธออยู่นี่ <laughs> คุณกำลังดิวกับชาวธาตุดินอยู่ ใช่ไหมคะ พฤษภ กันหรือมังกรนะคะ แต่เรามองว่า อืม ใช่ ชาวธาตุดิน ผู้หญิงคนนี้สวยนะคะ ตาคมนะคะ ผิวขาวเนียนละเอียดนะคะ แล้วดุๆหน่อยด้วย แต่เป็นคนที่มั่นคงมากๆเลย เธอคนนี้ใส่เดรสสีแดงนะคะ ผ้าคลุมผมโอ้ยาว แต่งตัวเรียบร้อยนะคะ มี อืม คือ เธอนั่งนิ่งๆอยู่บนบัลลังก์เลยถือเหรียญนะคะ เป็นคนที่มีจิตใจมั่นคงนะ สง่างามและเป็นคนที่หนักแน่นนะคะ พวกคุณกำลังที่จะไป คว้า ชัยชนะของคุณ รู้สึกว่าพลังงานนี้จะเป็นส่วนใหญ่เป็นผู้ชายมากกว่า เพราะคิงขึ้น ถ้าเป็นผู้หญิงนี่คือตัวตนของคุณนะ เออคนที่เขาอยากจะมาแย่งชิงคุณอะตอนนี้คุณอยู่นิ่งๆของคุณแล้วคุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ คุณไม่ต้องทำอะไร เพราะว่าคุณเต็มพร้อมไปหมดแล้วอะหมายถึงว่า perfect นะคะ สถานการณ์นี้เล่าเล่าสถานการณ์ของชาวสิงห์หมดเลยนะคะ เอ่อ และไม่มีผู้หญิงเลยนะคะ เป็นชาวสิงห์ส่วนใหญ่ที่เป็นผู้ชายกำลังที่จะเข้าไปในความสัมพันธ์หนึ่งที่คุณเคยทอดทิ้งเขามา ความสัมพันธ์ที่คุณเคยละเลยไม่สนใจนะคะ ความสัมพันธ์ที่คุณเคยปิดบังแอบซ่อนอะไรเธอโกหกเธออะไรสักอย่างนะคะ แล้วก็ ก็จบกันไปกระทันหันแบบ ดับสวิตช์ไฟเลยนะคะ เป็นแบบแบ็คเอาท์ไปเลยนะคะ แล้วอยู่ๆคุณก็ มีไฟปรารถนาเธอคนนี้ขึ้นมานะคะ เพราะอะไร เพราะเธอก็ไม่ได้สนใจคุณเหมือนกัน <laughs> เธอก็ไม่ได้วิ่งตามใครนะคะ ดูแล้วเห็นไหมคะ นั่งนิ่งๆอยู่ในที่ของตัวเองนะคะ อืม เรื่องราวมันเป็นเช่นนี้นะคะ เออเธอเป็นผู้หญิงที่สวยอยู่ด้วยตัวเองได้ เธอเป็นคนที่ ไม่ต้องมีใครมาดูแล เธอก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ เธอมีคนที่จะต้องปกครองนะคะ อาจจะเป็น เจ้าของกิจการก็ได้ เธอคนนี้เป็นคนที่มีสง่าราศีนะคะ เป็นคนที่ใจดีแต่ ไม่ อ่อนแอ เป็นคนที่ เข้มแข็งแต่ไม่ เป็นคนเข้มแข็งแต่ไม่หยาบคายอะไรแบบเนี้ย เป็นอะไรที่ พวกคุณ อยากที่จะเอาชนะใจเธอให้ได้ การที่มีเธออยู่ คุณรู้สึกว่าคุณเหมือนได้รับชัยชนะ หาก หากคุณได้เธอมา คุณจะรู้สึกว่าเนี่ยตัวคุณนั้นน่ะสิงนะเนี่ย คนคนนี้ คุณยอมเขาอะนะ ไม่มีใครทำให้คุณยอมได้ นอกจากเธอคนนี้ แล้วคุณก็ไม่รู้ด้วยว่าทำไมต้องเป็นเธอ อืม ทั้งๆที่บางทีอะเธอไม่ได้พูดอะไรด้วยซ้ำ บางทีแค่เธอเงียบเธอ คุณก็กังวลแล้วอะว่าแบบ เฮ้ยงอนหรือเปล่า เธองอนคุณหรือเปล่า คุณเกรงใจเธอ คุณรักเธอ เพราะเธอเป็นคนใจดีนะ แต่เธอเข้มแข็ง อืม คุณเลยรู้สึกว่า คุณจะ คุณจะปล่อยเธอไปไม่ได้อะ อืม เธอรู้ใจคุณด้วยนะ เป็นคนหนักแน่นนะคะ แล้วก็ รู้ใจคุณทุกอย่างอะ อืม นะคะ แต่ สนาม ประลองนี้มีได้แค่หนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ ที่จะเป็นผู้ ได้รับ ชัยชนะนั้นไปนะ The Emperor นะ ปัญหาของคุณทั้งคู่คือ คำพูดอะ เรื่องคำพูด พวกคุณบางทีพูดกันไม่ ไม่เข้าใจ มันไม่ใช่ว่าไม่เข้าใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่เหมือนคำพูดทัศนคติไม่ตรงกัน บางทีก็ เอ่อ ไม่ค่อยแคร์กับเรื่องคำพูดอะนะคะ อาจจะพูดแบบบูลลี่กันอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะมันมีออกมานะไพ่เกี่ยวกับเรื่องคำพูดนะคะ หรือความสัมพันธ์นี้มีคนไม่เห็นด้วยห้าดาบนะ มีปัญหาก็คือหนึ่งเรื่องคำพูดของกันและกัน และสองมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่ มีคนไม่เห็นด้วยอะนะ ไม่ว่าจะเพื่อนหรือครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ อีกฝั่งหนึ่งอาจจะมีปัญหาเรื่องคำพูดชอบทะเลาะกัน อีกฝั่งหนึ่งอาจจะพ่อแม่หรือเพื่อนฝูงไม่ชอบก็ได้ แบบอุ้ยไม่เข้ากันหรอกอยู่กันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือทำให้มีปัญหากันกันมาเนี่ยตรงเนี้ยเนาะ ต้องเลือกแล้วนะคะ ชาวสิงห์มันเป็นอะไรที่คุณรู้สึกว่าอยากให้เธอคนนี้เลือกมาเลยนะ เลือกมาเลยจะเอายังไงนะคะ เลือกมาเลยนะคะ มา เรามาเปิดกันต่อ อันนี้เป็นน่าจะเป็นเรื่องราวที่ผ่านมานะคะ ขอดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นหน่อย ชาวสิงห์ ถ้าผู้คุณผู้หญิงมาฟังนะคะ คุณก็รู้ไว้ว่านี่คือเป็นสถานการณ์ของคนที่กำลังจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะ ชาวสิงห์นะ ที่ต้องอ่านเป็นพลังงานของ masculine เพราะว่าเอ่อไพ่ที่เปิดมาเป็นผู้ชายหมดเลย มันไม่ใช่ว่าสำหรับนี้มีแต่ king นะ มันก็มี queen ไง แต่เพราะว่าพลังงานเอ่อ masculine เด่นออกมา ก็เลยต้องอ่านเป็นพลังงานของเพศชายนะคะ ถ้าเป็นพลังงานของ feminine โผล่ขึ้นมาก็จะก็จะอ่านเป็นแบบนั้น จริงๆอ่านได้ทั้งหมดแหละ แต่ว่าเอ่อก็เอาตามเอาตามบริบทนะ เพราะว่าที่ออกมาล่างสุดก็เป็นผู้หญิงก็แปลว่าเขาคนคนเดียวที่เขาจะแย่งชิงกันนะ ถ้าผู้หญิงดูนั่นก็คือคุณคนคนนั้นที่เขาต้องการที่จะคว้าหัวใจไปครอง อ่ะ ชาวสิงห์เป็นไงต่อนะคะ ปัจจุบันแล้วคุณจะยังไงกัน The Empress เธอคนนี้ค่ะ คุณมองดีๆ ใช่เธอคนนี้ไหม เธอคนนี้หรือเปล่าคะ อาจจะมีพลังงานเป็นแม่ม่ายได้นะ อาจจะเคยแต่งงานมาก่อนเป็นม่ายหรืออะไรทุกอย่างนะคะ คุณรักเธอ คุณรับทุกอย่างที่เธอเป็นได้นะคะ ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ เพราะอะไร เธอคือความสุขของคุณ อืม เธอคือความสุขของคุณนะ เป็นคนที่ perfect นะคะ The Empress เป็นราชินีของราชินีทั้งปวง คุณรู้สึกว่าเธอนั้นตอนเนี้ยทำไมดูไขว่คว้ามายากเย็นเหลือเกินนะคะ อืม ทำไมเธอดูแพงเหลือเกิน <laughs> อ่า เอาจริงนะเนี่ย เก้าอะนะคะ มีพลังงานเลขเก้านะคะ มีพลังงานเลขเก้าขึ้นนะ เลขเก้า อือหือ คุณมองว่าเธอนั้นสง่างาม ทำงานเก่งนะคะ เธอเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีเซนส์ มีสัมผัส ไพ่แห่ง ไพ่แห่งการวนกลับค่ะ คนชาวสิงห์คุณอาจจะรักเธอคนที่คุณทอดทิ้งไป คนที่เงียบหายกันไปแบบกระทันหัน แต่คุณก็มีคนนึงอยู่ด้วยหรือเปล่า นะ คุณกำลังรู้สึกเบื่อ กับ คนที่คุณเลือกอยู่ตอนนี้ คุณรู้สึกว่าคุณเลือกผิด คุณทนอยู่เป็นความรักที่คุณอึดอัด ไปไม่รอด มองไม่เห็นอนาคตนะคะ แต่คุณกลับหันมามองเห็นว่าคนที่คุณทิ้งมานั่นแหละ เธอคนนั้นนั่นช่างสว่างไสวนะคะ หากเป็นผู้หญิงมาดูนะ ชาวสิงห์นะ คนคนนั้นนะคะ เขาน่ะนะ อาจจะ ไปกระทันหันเลย เรื่องที่แอบซ่อนไว้อาจจะมีคนในความสัมพันธ์ที่เขามีแล้วทีนี้เขาอาจจะทิ้งคุณไปเลือกคนคนนั้นและแล้วนะคะ มันพลาด มันเกิดความผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะคะ บอกแล้วนะว่า The Empress คือราชินีของราชินีทั้งปวงนะคะ แล้วราชินีไม้จะเทียบได้อย่างไรนะ คนคนนั้นอยากกลับ บ้านแล้วนะคะ อยากกลับบ้านของใจ อืม รู้สึกว่า เฮ้ย เหมือน จะทำยังไงดีนะ วนคิดไป ทำอย่างไรนี่ ก็คิดไปก็อยากจะ เจ็ดเหรียญเป็นอะไรที่ เหมือนเขาอยากจะกลับมาพยายามเนี่ยไพ่ตัวตนเจ็ดเหรียญขึ้นอีกแล้ว เจ็ดเหรียญขึ้นอีกแล้ว เกิดความพยายามทำ โอ้ เจ็ดเหรียญกับเจ็ดดาบอีกแล้ว เอ้า คุณยัง คุณยังแอบซ่อนเธอเอาไว้ในใจนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายดูนะ แต่ถ้าคุณผู้หญิงชาวสิงห์นะ เขานะยังเก็บคุณไว้ในใจ คุณยังอยู่ในห้องหัวใจเขาเนี่ย หนึ่งห้องเขาแบ่งให้คุณเลย ยกให้คุณไปเลยหนึ่งห้องคนเดียวเลยอะนะ นะคะ เขายัง เหมือนเขามีเรื่องจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเลยนะเนี่ย มันเหมือนเป็นความพยายามและการเซอร์ไพรส์ การปกปิดไว้ไม่บอกอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะ เดี๋ยวเปิดต่อเลยนะคะ ขอสับไพ่เพราะว่าเหมือนไพ่มันขึ้นมาซ้ำอะเนาะ อุ้ย โอ้ยตายตาย โอเค เดี๋ยวอยากออกก็ออกมานะ กระเด็นมาออกมาได้นะคะ ต้องคุยกับไพ่ให้รู้เรื่องก่อน โอเคอะ ชาวสิงห์ซ่อนอะไรไว้ โอ้ยไง ซ่อนคุณเอาไว้ เห็นไหมคะ เพราะว่าเมื่อกี้เปิดไพ่ตัวตนของคุณใช่ไหมคะ แล้วก็ไปมี The Emperor Emperor ก็ต้องพูด Empress เขามองว่าคุณนั่นแหละนะ ที่เป็นเส้นชัยของเขา คนอย่างเขานั่นเป็น Emperor เขาจะมาคู่กับราชินีไม้ได้ยังไง เขาเป็นชาวสิงห์ เขาต้องอยู่กับคนที่ควบคุมสิงห์ได้เท่านั้น นั่นก็คือคุณ คุณที่เป็นราชินีสิงห์สเตรงเขายังรักคุณค่ะ สิ่งที่ปิดบังซ่อนไว้ในใจเขา คือเขารักคุณเต็มหัวใจ ตอนนี้เรื่องจริงกระจ่างปรากฏแล้ว เขารักคุณนะ มีพลังงานของ อาจจะมีคนมีวันที่เก้านะ มีเลขเก้า หรือเดือนเก้านะ เดือนกันยาวันเจ็ด เจ็ดวันเสาร์ได้นะคะ วันอังคารก็ได้นะคะ เอ่อ มี เดือนเจ็ดกรกฎาอะไรอย่างเงี้ยนะ อ้าว ทีเนี้ย นั่นน่ะสิ แล้วจะทำยังไงนะคะ ผู้หญิง พลังงานผู้หญิงชาวสิงห์นะคะ คนคนนั้นน่ะนะ เขาเห็นค่าในตัวคุณแล้ว เขารู้สึกว่าตัวเองนั้นช่างต้อยต่ำตาต่ำช่าง ไม่รู้อิโหนอิเหน่อะไรเอาซะเลยนะคะเนี่ยเนาะทิ้ง Empress ไปหาราชินีไม้ยังไงเนี่ยนะคะ ดูสิ เอ่อ ราชินีไม้เนาะ นะ อาจจะรักสัตว์นะ สัตว์ตัวเล็กๆ น้องเหมียวน่ารักนะคะ แต่ เขาเป็นถึงราชสีห์เขาก็ต้องอยู่กับ ผู้หญิงที่คุมราชสีห์ได้สิ เขาไม่ใช่แมวเหมียวนะนะคะ เนาะ ทีนี้ คุณผู้ชาย คุณก็รู้แล้วว่าคุณรักใครทีนี้นะคะ คุณจะทำยังไงกับ คนที่คุณไปเลือกเนาะ อ่ะ มาดูต่อเลย โอ้ The Wheel of Fortune ค่ะ ถึงเวลาแล้วที่กงล้อ จะหมุนกลับ อู้อูมีพลังงาน นี่ไงสิงห์อยู่นี่ อันนี้อะไรเอ่ย วัว พฤษภหรือเปล่า คนในความสัมพันธ์มีนะ ลัคนาราศีพฤษภด้วยนะ มีงูด้วย มะเสงก็ได้ นะคะ ชาว อะไรอีก ก็มีสิงห์พฤษภแล้วก็มีตรงนี้เห็นเป็นงู อันนี้อะไรอะ สุนัขหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ ปีจอนะ ทีเนี้ย เออ โชคชะตาทำงานแล้วสิ โชคชะตาเล่นตลกแล้วนะคะ กงล้อหมุนนะคะ เคลื่อนไป เคลื่อนไปที่ไหน เคลื่อนไปที่คนที่คุณรัก คนที่คู่ควร คนที่คุณรู้แก่ใจแล้วว่าเธอเป็นใคร ตอนนี้คุณตื่นรู้แล้วใช่หรือไม่ คุณตระหนักรู้ในใจแล้วว่าใครกันแน่ที่เป็นคนของคุณนะคะ คุณเลือกใคร ดาบขึ้นเลยนี่ คุณจะต่อสู้เพื่อเธอ เป็นความพยายามที่จะต่อสู้เพื่อความรัก สู้เพื่อคนที่คุณรัก นะคะ ไพ่ใต้สำรับ การรอคอยการเดินทางค่ะ รอคอยการเดินทางหมายความว่าไงนะคะ ไพ่กองแรกคุณเดินทุนพายเรือออกมาจากเธอ แต่ไพ่ ตอนนี้คุณกำลังรอการเดินทาง แปลว่าคุณต้องการกลับไปใช่หรือไม่คะ เป็นนะ เปิดต่อดีกว่าเนาะ ชาวสิงห์จะยังไงคะ หนึ่งดาบที่คุณชูขึ้นมานะคะ คุณจะเลือกใคร หรือว่าคุณจะ take action จะทำอะไรนะคะ ชาวสิงห์ ชึบ อุ้ย Devil Devil ขึ้นในตำแหน่งของ Empress คุณทั้งรักทั้งหลงเธอขนาดนี้ คุณทั้งหวงเธอทั้ง เสน่หาเธอขนาดนี้เนี่ย ความในใจของคุณนะเนี่ย ความในใจของคุณเลยนะคะ โอ้โห คุณส่องเธอด้วยนี่ อันนี้ตัวตนของคุณนะ นี่ นี่ตัวเธอ นี่คุณเด็ก เด็กน้อยส่อง แอบสืบแอบส่อง อายุอาจจะ คุณอาจจะเด็กกว่าเธอนะคะ มีอายุน้อยกว่านะคะ คุณผู้หญิงคุณอาจจะอายุมาก อายุมากกว่าเขานะ หรือถ้ามากกว่า หรือว่าถ้าผู้ชายอายุมากกว่าก็นิดหน่อยปีหนึ่งสองปี ไม่เยอะค่ะ รุ่นรุ่นไล่ๆกัน หนึ่งถ้วยคุณอยากไปกงล้อบอกว่าอยากไปขอโอกาส อยากไปเริ่มต้นใหม่ อยากขอเป็นเหมือนขอโอกาส อาจจะขอโอกาสจากคนนี้ว่าขอชีวิตคืนเถอะ <laughs> หมายถึงว่าขอโอกาส อะไร เนี่ยคุณอยากจะไปเหมือนคุณมีถ้วย คุณรู้ตัวเองว่าคุณมีแค่ถ้วยเดียว ถ้วยเดียว แล้วแต่ว่าคุณมีสองพลังงาน คุณจะทำยังไงถูกไหมคะ มีดอกบัวสองดอก ดอกหนึ่งนะคะ ยังเปล่งประกายสุกปลั่ง อีกดอกนึงนี่ล้มกระเทเล่จะล้มแหล่ไม่ล้มแหล่แล้วนะ โอเค แล้วยังไงต่อคะ คุณนอนไม่หลับคิดมากค่ะ กลางค่ำกลางคืนนะคะ คิดไม่ตกเลยนะคะ เป็นเรื่องอะไรที่เครียดมากๆเลยนะคะ อาจจะเป็นเรื่องคนรักของคุณ เครียดมากเลยเหรอ นะ นอนไม่หลับเลยนะคะ เก้ากับหก มีพลังงานเลขเก้ากับเลขหกนะคะ อาจจะมีคนที่เกิดวันที่เก้าหรือเกิดวันที่หก หรือเกิดเดือนหก หรือเกิดเดือนเก้า หรืออะไรก็ได้เลขเก้ากับเลขหกนะคะ มีเลขหนึ่งด้วย ทีเนี้ยคุณต้องการไปเอาชัยชนะในครั้งนี้ เราว่าคุณจะกลับไปง้อ Empress คุณใช่ไหม เนี่ย เห็นไหมคะ คุณจะกลับไปง้อเธออ่ะ คุณแฮงแมนแล้วคุณตื่นรู้ คุณห้อยหัวเลย เนี่ยมีแต่การรอคอยการเดินทางทั้งนั้นเลยอ่ะนะคะ นี่ไงพลังงานความยุติธรรมขึ้นแล้วนะ อ๋อ คุณ เดี๋ยวคุณจะได้เป็นอิสระนะคะ คุณจะถูกปลดปล่อยนะคะ เหมือน เหมือนคุณจะทำให้สถานการณ์มันเป็นไปอย่างที่คุณจะได้เป็นอิสระน่ะ และคุณก็เป็นสิบเหรียญด้วยนะคะ คุณต้องการมีครอบครัว ต้องการสร้างครอบครัว Justice แปลว่าตอนนี้คุณตัดสินแล้ว เรารู้แล้วนะว่าคุณเลือกใครอ่ะ คุณตัดสินแล้ว แล้วเป็นไพ่อิสระขึ้น นั่นแปลว่าอะไร นั่นแปลว่าคุณ คุณตัดจบกับราชินีไม้ เพราะว่าคุณจะเป็นอิสระจาก Empress ไม่ได้ เพราะว่าคุณ คุณเป็นเป็นอิสระจากเธออยู่แล้วนะคะ ไพ่นี้ขึ้นหลัง Justice แปลว่าคุณตัดสินใจเลือกคนที่คุณเคยเดินจากมา กลับไปหาคนเก่านั่นเอง หรือถ้าผู้หญิงคนคนนั้นที่เคยทิ้งคุณไปเขาเลือกคุณ เดี๋ยวเขาจะกลับมาหาคุณเนี่ย ไปหน้าตั้งเลยเห็นไหมคะ ไพ่ต่อมาเนี่ย จาก จากสิบเหรียญเนี่ยนะ เหมือนคุณ เหมือนคุณเตรียมอะไรไปให้เธอด้วยหรือเปล่าเนี่ย มีของขวัญอะไรไปให้ด้วย มีเหมือนประมาณว่าไปถึงน่าจะขอ ขอคอมมิตเมนต์เลยอะ เพราะว่าไพ่สิบเหรียญนี่เป็นไพ่แต่งงาน ไพ่มีครอบครัวได้เลยนะคะ คุณจะเดินทางไปหาเธอไปอย่างรวดเร็วเลยเห็นไหมคะเนี่ยโห นะคะ ผ้าพันคอปิวว่อนเลยนะคะ นี่ไง คนที่คุณเลือก คนที่คุณหักอกเขาอะ คนที่คุณเคยทำให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจ คนที่คุณ นี่แหละ นี่แหละคือคำตอบ คือกิมมิค การเยียวยาหัวใจ คุณสับสน ที่จริงแล้วคุณแค่หลงไปชั่วขณะหนึ่ง คุณไม่ได้รักคนที่คุณไปเลือก คุณโลเลมาก่อนนะคะ จริงๆแล้วสุดท้ายแล้ว คนที่เยียวยาหัวใจได้สถานการณ์นี้นะคะ นั่นก็คือ คนที่คุณสับสนและโลเลที่จะทิ้งเขาไปนั่นแหละ คนคนนี้แหละที่เยียวยาหัวใจคุณได้นะ จากหัวใจที่เจ็บปวดนะคะ คนคนนี้แหละที่คุณจะเดินทางไปหาเขา คุณผู้หญิง คุณจะมีคนที่ทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจนะ กลับมาเยียวยาหัวใจคุณ คุณอยากกลับไปเยียวยาหัวใจของเธอนะ คุณผู้ชาย บอกเลยว่าคุณรู้สึกผิดใช่ไหมล่ะ ที่คุณไม่เห็นคุณค่าในตัวเธอเมื่อวันนั้นนะคะ โอเค เทวดาเป่าเป่าแตรแล้วนะคะ คุณได้มองเห็นความจริงวันนี้ ความจริงทุกอย่างกระจ่างออกมา คุณรู้แล้วว่าแท้จริงแล้วตัวตนของเธอนั้น ไม่ใช่ไม่ใช่พลอย ไม่ใช่หิน ไม่ใช่เอ่อคริสตัลหรืออะไรทั้งสิ้น แต่เธอคือเพชร นี่เป็นความจริงกระจ่างใจคุณ คุณเหมือนตาที่สามเปิด The World ค่ะ คนไกลจากคุณค่ะ คนคนนี้นะคะ เปรียบเหมือนโลกทั้งใบของคุณ คุณมีเธอนะคะ คุณรู้สึกเหมือนมีทุกอย่าง คุณไม่ต้องการอะไรแล้ว เธอครบทุกอย่างที่คุณต้องการ เป็นคนที่เพียบพร้อม perfect เหมือนคนคนเดียวในโลกนี้ที่คุณต้องการก็คือเธอนั่นแหละนะ Magician คุณจะทำทุกทางเพื่อให้ได้เธอกลับมา เขาจะทำทุกทางเพื่อให้ได้คุณกลับมา โอ้โห เรื่องราวของชาวราศีสิงห์นี่ดุเดือดมากเลยนะคะ จริงๆนะ อืม มาขอไพ่โรแมนต์หน่อยนะคะ สักสองใบนะว่าชาวสิงห์จะยังไงเอ่ย เดือนกุมภาจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ลงเอยกันอย่างไรชวบ Getting to know each other ค่ะ ให้เปิดเผยตัวตนและเรียนรู้กันและกันต่อไปนะคะ New Love โอ้โอ เธอมีตังทั้งเลือกตัวเลือกนะ มีหน้ากากคนที่ปิดหน้าคนที่ปิดบัง คนที่ปิดบังไม่บอกตัวตนที่แท้จริงต่อกัน และคุณคู่ควรที่จะรัก จักรวาลบอกแค่นี้ว่าจะมีคนที่เข้ามาแย่งชิงในความสัมพันธ์ เธออาจจะมีอะไรที่คุณต้องไปต่อสู้ เพราะคู่ควรที่จะรักเป็นที่รัก เธอคนนั้นเป็นที่รักของคุณนะคะ และคุณชาวสิงห์ผู้หญิงเนาะ คุณคือที่รักนะคะ คุณจะมีรักดีๆเข้ามา คุณก็ตัดสินใจเลือกเอาแล้วกันเนาะ ชาวสิงห์อยากดูดวงส่วนตัวก็ทักมานะคะ และเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย